อยากให้ลูกมีเงินล้านก่อนอายุ 20 ต้องทำยังไงโค้ชบีบอกเลย สามารถทำได้นะ ถ้าเกิดคุณทำตาม 5 ข้อดังต่อไปนี้ ข้อแรกข้อที่ 1 ครับ คือสอนให้ลูกรู้จักเก็บเงินตั้งแต่ยังเล็กครับ เปิดกระปุกออมสินให้เขาเลย หรือบัญชีออมทรัพย์พิเศษให้ลูกเอาไว้เลย ให้เขารู้จักการหยอดกระปุกทุกๆวันต่อเนื่องเป็นวินัยสม่ำเสมอ แล้วอย่าลืมสอนเขานะครับว่าต้องเก็บเงินก่อนใช้ไม่ใช่ใช้เหลือแล้วค่อยเก็บ ข้อที่2ครับคือสอนให้เขารู้จักลงทุนต่อยอดออกดอกออกผล ไม่ใช่เก็บไว้เฉยๆเพราะการฝากเงินเฉยๆไว้กับธนาคารนั้นเนี่ยดอกเบี้ยธนาคารมันค่อนข้างน้อยนะครับลองใช้กองทุนรวมดูอันนี้ปลอดภัยนะครับแล้วไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากนะครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยเปิดพอร์ตการลงทุนให้กับลูกได้ผ่านกองทุนรวมเล็กๆน้อยๆให้ลูกนั้นเนี่ยได้เริ่มต้นเรียนรู้เรื่องการลงทุน แล้วสอนลูกว่าจากเงินก้อนเล็กๆ มันจะโตด้วยเงินของมันเองโดยที่เรานั้นเนี่ยไม่ต้องใช้แรงงานเราทำงาน และอันที่3นะครับต้องสอนให้เขารู้จักหารายได้เสริม ไม่ใช่รอแต่ของเงินจากเราแต่เพียงอย่างเดียว และที่สำคัญนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้ลูกอยู่ในวัยทำงานก็ได้นะ ให้เขาเริ่มทำตั้งแต่เขาอายุยังน้อยนี่แหละ 5-6 ขวบถึง 10 ขวบเนี่ยเริ่มสอนได้แล้วสอนได้เลย ให้ลูกลองขายของอะไรง่าย ๆ ก่อนทำออนไลน์ก็ได้นะครับทำคลิปก็ได้ทำงานเสริมพิเศษก็ได้ขายของก็ได้เอาของเล่นมือสองไปขายในตลาดแบบนี้ได้หมดเลยนะครับผมให้เขาเข้าใจว่าเงินเกิดจากการสร้างคุณค่า หรือเกิดจากการทำงานถึงจะได้เงิน ไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วได้เงินและอันที่4ครับสอนเรื่องทักษะการเงินให้กับเขา เช่น การทำบัญชีรายรับรายจ่าย แม้จะเป็นรายจ่ายเล็กๆน้อยๆก็ต้องบันทึกไว้ จดเอาไว้ว่าได้เงินมาจากทางไหน เอาไปใช้กับเรื่องอะไรบ้าง เงินออมอยู่ตรงไหน เงินลงทุนอยู่ตรงไหน แค่นี้แหละครับ ให้เขารู้จักที่มาที่ไปของเงิน เท่านี้แหละ ก็จะทำให้เขาตระหนักครับว่าเงินมันมีที่มาที่ไปอย่างไร ควรจะทนุถนอมมันอย่างไร และจะทำให้มันโตได้ผ่านช่องทางไหน และข้อที่5นะครับนั่นก็คือการลงทุนให้ลูกอย่างน้อยเดือนละ 1,000 บาทในทุกๆเดือนนะครับเป็นเวลา 20 ปีนะครับก่อนอายุ 20 เนี่ยลูกคุณจะมีเงินเก็บ 1 ล้านบาทครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะครับรู้จักวิธีการลงทุนที่ถูกต้องนะครับเอาเงินไปลงทุนที่ที่ทำให้เกิดออกดอกออกผลนะครับอย่างน้อย 12% ต่อปีนะครับผมเงินต้นทุกๆเดือนเดือนละแค่ 1,000 บาทเนี่ยจะสามารถทำให้ลูกคุณนะครับมีเงินเก็บได้ 1 ล้านกว่าบาทนะครับเมื่อตอนที่ลูกคุณอายุ 20 ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับในวิธีการลงทุนว่าลงทุนที่ไหนอย่างไรนะครับโค้ชบีนะครับเปิดคอร์สสอนทางการเงินสำหรับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อลงทุนให้ลูกโดยเฉพาะเลยนะครับสอนว่าควรจะลงทุน 1,000 บาทนั้นเนี่ยไปที่กองทุนไหนอย่างไรนะครับเพื่อให้เงินนั้นเนี่ยโตขึ้นทุกๆเดือนนะครับผมและเมื่อลูกคุณมีอายุ 20 นะครับคุณจะเก็บเงินให้ลูกได้ครบ 1 ล้านบาทแน่นอนนะครับผมถ้าพ่อแม่คนไหนนะครับสนใจเก็บเงินให้ลูกนะครับเอา 5 เทคนิคนี้ไปใช้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครนะครับอยากลงทุนให้ลูกแบบถูกต้องถูกวิธีนะครับโค้ชบีมีคอร์สสอนแบบนั้นตรง ตรงเลยครับเรียกว่าคอร์สสอนคุณพ่อคุณแม่ออมเงินให้ลูกนั่นเองนะครับซึ่งคอร์สนี้นะครับโค้ชบีจะจัดขึ้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนี้นะครับผมใช้เวลาเรียนกัน 1 วันเต็มเลยนะครับและนะครับในคอร์สนี้นะครับไม่ใช่สอนให้คุณพ่อคุณแม่นะครับรู้จักวิธีออมเงินเท่านั้นนะครับแต่ยังสอนวิธีการกดปุ่มตามด้วยนะครับทำยังไงวิธีการออมเงินไอ้ที่บอกว่าลงทุนในทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้นั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมนะครับผมกองทุนหุ้นธนาคารต่างๆ พวกนี้นะครับกดปุ่มตามนะครับพ่อแม่ไม่ใช่มีความรู้อย่างเดียวแต่ยังสามารถปฏิบัติได้จริงด้วยครับผมและที่สำคัญนะครับโค้ชบีรับจำกัดจำนวนครอบครัว ถ้าสนใจนะครับรายละเอียดในเรื่องคอร์สนี้นะครับให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์